สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องกลไกการศึกษาไทยกันอีกครั้งนึงครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากๆ อยู่ตรงหน้าเลย เป็นคู่มือการปฏิบัติงานของกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาฉบับปรับปรุงพศ 2568 ครับ ซึ่งเป็นคู่มือสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่าสพทนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแผนที่การทำงานของหน่วยงานสำคัญเลยนะคะ ที่ดูแลเรื่องคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับเขตพื้นที่โดยตรงเลย
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือมันเป็นฉบับปรับปรุงใหม่ด้วยใช่ไหมครับ หลังจากที่มีการปรับโครงสร้างสพทครั้งใหญ่เลยทั้งประถมมัธยม
ใช่ค่ะ มีการปรับโครงสร้างเขตทั้งประถม 183 เขต แล้วก็มัธยมอีก 62 เขต แล้วก็ยังปรับโครงสร้างภายในสพทเองด้วย แบ่งเป็น 10 กลุ่มงานใหม่ตามประกาศกระทรวงปี 60 นะคะ
อ๋อครับครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับภารกิจมากขึ้น มีประสิทธิภาพแล้วก็รองรับเรื่องการกระจายอำนาจด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป้าหมายคือแบบนั้นเลย
งั้นวันนี้ภารกิจของเราก็คือมาเจาะลึกกันไม่ใช่แค่อ่านผ่านๆนะครับ แต่มาดูกันว่าโครงสร้างแนวทางปฏิบัติในคู่มือเนี้ยมันจะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จริง ๆ ได้ไหม กลไกที่วางไว้มันดูซับซ้อนนะ แต่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ได้จริงแค่ไหน ลองมาคุยหาคำตอบจากในคู่มือกันครับ
ได้เลยค่ะ น่าสนใจมาก
เริ่มกันที่เรื่องใหญ่ก่อนเลย เรื่องหลักสูตรครับ อันนี้คือหัวใจเลย กลุ่มนิเทศนี่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ บทบาทหลักๆ ตามที่คู่มือเขียนไว้นะคะก็คือ ประสานส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็พัฒนาหลักสูตรค่ะ มี 3 กลุ่มหลักๆ เลย คือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรปฐมวัย แล้วก็หลักสูตรการศึกษาพิเศษ เป้าหมายก็เพื่อให้โรงเรียนเอาหลักสูตรพวกนี้ไปปรับใช้ได้จริง ๆ มีคุณภาพจริง ๆ เพื่อไปพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนนะคะ
ครับผม
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากในคู่มือนะคะ คือการให้คำนิยาม อย่างคำว่าหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่หลักสูตรแกนกลางที่มาจากส่วนกลางเป๊ะๆนะคะ แต่เขาเปิดช่องให้มีการพัฒนาร่วมกัน ระหว่างสพท โรงเรียนแล้วก็ท้องถิ่นด้วย ในสิ่งที่เขาเรียกว่ากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น
อ๋อกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น
ใช่ค่ะ แล้วยังให้โรงเรียนสามารถเพิ่มเนื้อหา หรือปรับให้เข้ากับเด็กๆ ของตัวเองได้อีกด้วย
อืมอืมอืม
นอกจากนั้นก็ยังมีนิยามการศึกษาประถมวัย ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน กับการศึกษาพิเศษสำหรับเด็กๆ ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษกลุ่มต่างๆ ไว้ชัดเจนเลยค่ะ เพื่อให้เข้าใจตรงกัน
ประเด็นเรื่องกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นนี่น่าสนใจมากนะครับ ฟังดูเหมือนพยายามจะ balance มาตรฐานกลางกับการตอบโจทย์ของแต่ละพื้นที่ที่มันต่างกันมากๆ แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะครับ การจะสร้างหลักสูตรท้องถิ่นที่มันทั้งเฉพาะตัว แต่ก็ยังมีคุณภาพเนี่ย ผมว่ามันท้าทายมากเลยนะ ในคู่มือมีแนวทางหรือเครื่องมืออะไรมาช่วยโรงเรียนตรงนี้บ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นความท้าทายจริง ๆ ค่ะ คู่มือก็ระบุถึงกระบวนการทำงานไว้นะคะ คือมันจะครอบคลุมหลายขั้นตอนเหมือนกันตั้งแต่ต้องไปศึกษาทฤษฎีก่อน งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สนับสนุนให้สพทเนี่ยจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นอย่างมีหลักการ แล้วก็ส่งเสริมให้โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาของตัวเองขึ้นมาใช้จริงอะค่ะ แล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ต้องมีการนิเทศติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตรเหล่านั้นด้วยค่ะ
ครับผม
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะไปเชื่อมกับงานในข้อขอด้วยนะคะ คือกลุ่มนิเทศเนี่ยไม่ใช่แค่เอาหลักสูตรไปส่งเฉยๆ แต่มีหน้าที่ต้องศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนาตัวหลักสูตรเอง แล้วก็พัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะใน 8 กลุ่มสาระหลักกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ครูเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ แล้วก็ส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้พัฒนาพฤติกรรมอย่างยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
อืม
แต่แน่นอนค่ะ การจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในทุกโรงเรียนได้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยการสนับสนุนที่เข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องมากๆค่ะ
ครับ พอเราปรับหลักสูตร ปรับการสอนให้เข้ากับท้องถิ่นแล้วคำถามต่อมาเลยคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามัน work หรือไม่ work ไอการวัดผลประเมินผลเนี่ยมันเข้ามาตรงไหน แล้วกลุ่มนิเทศมีบทบาทกับเรื่องนี้ยังไงครับ
โอ้โห เกี่ยวข้องมากเลยค่ะ ในข้อคอของคู่มือนี่ระบุชัดเลยนะคะ ภารกิจคือ วิจัย พัฒนา ส่งเสริม ติดตามตรวจสอบและประเมินเกี่ยวกับการวัดและการประเมินผลการศึกษา สิ่งที่คู่มือเน้นคือการจำแนกการประเมินออกเป็น 4 ระดับค่ะ ที่มันต่างกัน
4 ระดับเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ระดับแรกสุดคือ การประเมินระดับชั้นเรียน หรือ classroom assessment อันนี้คือครูประเมินเองเลย เพื่อดูพัฒนาการเด็กในวิชาที่ตัวเองสอน แล้วก็จะเน้นการประเมินตามสภาพจริง ที่เรียกว่า authentic assessment นะคะ คือดูจากการปฏิบัติผลงานจริง ๆ ไม่ใช่แค่สอบอย่างเดียว
อ๋อครับครับ ไม่ใช่แค่คะแนนสอบ
ใช่ค่ะ ระดับที่ 2 คือการประเมินระดับสถานศึกษาหรือ School Assessment อันนี้โรงเรียนทำเองเพื่อดูภาพรวมผลการเรียนรู้ อาจจะรายปีรายภาค เพื่อเอาข้อมูลมาปรับปรุงการจัดการศึกษาของโรงเรียน แล้วก็รายงานผลให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
อืม
ระดับที่ 3 การประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษาหรือ local assessment อันนี้สพทเป็นคนทำค่ะ เพื่อดูคุณภาพผู้เรียนในภาพรวมของทั้งเขตเลย เอาไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพของเขตค่ะ
ครับ
และระดับสุดท้ายค่ะ การประเมินระดับชาติหรือ national assessment อันนี้ทำโดยหน่วยงานกลางอย่างสทศ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ เพื่อดูภาพรวมเทียบเคียงคุณภาพระดับประเทศไปเลย
โห มีตั้ง 4 ระดับ
ใช่ค่ะ และบทบาทของกลุ่มนิเทศก็คือ ต้องส่งเสริมพัฒนาทุกระดับเลยนะคะ ให้มันมีคุณภาพ แล้วก็ต้องทำวิจัยเพื่อพัฒนากระบวนการวัดผลให้มันดีขึ้น ทันสมัยขึ้น เชื่อถือได้มากขึ้นด้วยค่ะ
การแบ่งเป็น 4 ระดับนี่ฟังดูก็ครอบคลุมดีนะครับ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าแบบในทางปฏิบัติจริง ๆ มันจะไปสร้างภาระให้โรงเรียน ให้ครูต้องมารับมือกับการประเมินหลายชั้น หลายระดับเกินไปหรือเปล่าครับ ในคู่มือมีแนวทางช่วยให้โรงเรียนเอาข้อมูลจากทุกระดับมาใช้พัฒนาจริงๆไหม หรือมันมีความเสี่ยงที่แต่ละระดับจะทำงานแยกส่วนกันไป ไม่เชื่อมโยงกันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเป้าหมายหลักของการมีหลายระดับเนี่ยก็เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มันรอบด้าน แล้วก็ใช้ประโยชน์ต่างกันไป ตั้งแต่พัฒนาเด็กรายคน ไปจนถึงกำหนดนโยบายภาพรวม คู่มือก็จะเน้นย้ำนะคะว่า กลุ่มนิเทศต้องส่งเสริมให้โรงเรียนนำผลการประเมินทุกระดับเลย มาใช้ในการพัฒนา ไม่ใช่แค่ทำข้อมูลส่งรายงานเฉยๆ แล้วการที่เน้น Authentic Assessment ในระดับชั้นเรียนอ่ะ ก็เหมือนพยายามทำให้การประเมินมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ไปเลย ไม่ใช่ภาระที่แยกออกมาต่างหาก
อ่าฮะ
แต่แน่นอนค่ะ การจะทำให้ข้อมูลมันเชื่อมโยงกันจริง ๆ แล้วก็นำไปใช้ได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็ยังเป็นความท้าทายอยู่ ที่กลุ่มนิเทศต้องเข้าไปช่วยสนับสนุนอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาที่เราได้ยินกันบ่อยๆล่ะครับ มันเชื่อมโยงกับการวัดผล 4 ระดับนี้ยังไงครับ
เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ การวัดผลประเมินผลที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ย มันคือเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ ในระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่พูดถึงในข้องอของคู่มือ คือการประกันคุณภาพเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ทำให้เรามั่นใจว่า โรงเรียนจัดการศึกษาได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นะ
ครับผม
ในคู่มือนี้ก็จะเน้น2ส่วนหลักๆ ค่ะ 1. คือการประกันคุณภาพภายใน อันนี้เป็นหน้าที่โรงเรียนเองเลย หรือต้นสังกัดที่ต้องทำต่อเนื่อง ตั้งแต่กำหนดมาตรฐานของตัวเองทำแผนพัฒนา ประเมินตัวเอง หรือที่เรียกว่าทำ SAR นะคะ Self Assessment Report
อ๋อ SAR ที่คุ้นๆกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ติดตามผล แล้วก็ส่งรายงานให้สพททุกปี 2. คือการประเมินคุณภาพภายนอก อันนี้จะทำโดยหน่วยงานภายนอกที่เป็นอิสระก็คือสมศสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา เพื่อมายืนยันคุณภาพจากมุมมองข้างนอกอีกที
ครับ
บทบาทของกลุ่มนิเทศในเรื่องนี้ก็คือ ต้องเข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในให้มันเข้มแข็ง ไม่ใช่แค่ทำเอกสารส่งนะคะ แต่ให้มันเกิดการพัฒนาจริง ๆ รวมถึงช่วยเตรียมความพร้อมให้โรงเรียนเวลาสมศจะมาประเมินภายนอกด้วย แล้วที่สำคัญเลยคือ ต้องช่วยให้โรงเรียน เอาผลประเมินทั้งภายในภายนอก มาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพต่อไปอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ครับ จากเรื่องโครงสร้างหลักสูตร การวัดผล มาถึงการประกันคุณภาพ ดูเหมือนจะเน้นไปที่ระบบที่กระบวนการซะเยอะนะครับ แล้วการทำงานเชิงรุกแบบการลงไปช่วยโรงเรียนโดยตรงเลยเหรอครับ มีพูดถึงไหมครับในคู่มือ
มีค่ะ เป็นส่วนสำคัญเลยคือเรื่องการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาในข้อจอค่ะ จุดที่น่าสนใจคือการให้นิยามคำว่าการนิเทศในคู่มือนะคะ เขาเน้นเลยว่าเป็นการช่วยเหลือ แนะนำส่งเสริมและสนับสนุน เพื่อให้โรงเรียนบริหารจัดการได้ดีขึ้น ไม่ใช่การไปตรวจจับผิดหรือไปสั่งการอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ เน้นช่วยเหลือสนับสนุน
ใช่ค่ะ แล้วกระบวนการนี้ก็ยังรวมถึงการติดตามดูความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ประเมินผลว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหม โดยเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วมด้วย นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้เกิดระบบการนิเทศภายในสถานศึกษา คือให้โรงเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือกันเองได้ แล้วก็สนับสนุนการสร้างเครือข่ายการนิเทศในรูปแบบต่างๆ ด้วยค่ะ เช่น ผ่านคณะกรรมการกตปน หรือการพัฒนาครูแกนนำหรือเครือข่ายระหว่างโรงเรียน
ครับผม
แล้วเพื่อให้การนิเทศมันมีเครื่องมือที่ดี มีประสิทธิภาพ ก็ต้องมีการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย แล้วก็พัฒนาสื่อนวัตกรรมการนิเทศทางการศึกษาด้วย อันนี้ตามข้อชอค่ะ เช่น ส่งเสริมให้โรงเรียนสร้างใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วทางสพทเองก็ต้องพัฒนาและให้บริการสื่อเหล่านี้ด้วยค่ะ
เมื่อกี้มีการพูดถึงคณะกรรมการกตปนด้วย ชื่อย่อนี้ผมว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ คณะกรรมการชุดนี้คืออะไรครับ มีบทบาทแบบไหน แล้วกลุ่มนิเทศเข้าไปเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
กตปน ย่อมาจากคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ อยู่ในข้อชอเลย เป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายเลยนะคะ มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล แล้วก็นิเทศการบริหารการจัดการศึกษาทั้งหมดในเขตพื้นที่นั้นๆ
อ๋อ มีอำนาจตามกฎหมายเลย
ใช่ค่ะ แล้วองค์ประกอบของกตปน ก็มาจากหลายส่วนนะคะ มีทั้งผู้บริหารในสพทเอง มีผู้แทนจากโรงเรียน แล้วที่สำคัญคือมีผู้ทรงคุณวุฒิจากข้างนอกด้วยค่ะ
ครับผม
ทีนี้บทบาทของกลุ่มนิเทศที่ระบุในคู่มือคือ การทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการของกตปนค่ะ
เลขานุการ
ใช่ค่ะ แต่ว่างานนี้ไม่ใช่แค่งานธุรการนะคะ มันรวมถึงการต้องไปรวบรวมข้อมูล สังเคราะห์ข้อมูล จัดทำแผนการติดตามร่วม ประสานงานกับทุกฝ่าย จัดการประชุม ดำเนินการติดตามทวมร่วมกับคณะกรรมการด้วย แล้วก็สรุปผลการทำงาน จัดทำรายงานเสนอต่อกตปน เพื่อให้คณะกรรมการสามารถให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายหรือแนวทางปฏิบัติ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับสพท และโรงเรียนได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีข้อมูลสนับสนุนที่น่าเชื่อถือค่ะ
หูงานเลขานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากงานหลักๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วนะคะ ในข้อสอเนี่ยยังระบุถึงงานสนับสนุนอื่น ๆ ด้วย เช่น การต้องไปทำงานร่วมกับหรือสนับสนุนหน่วยงานอื่น ทั้งในสพทเอง กลุ่มงานอื่น ๆ หรือโรงเรียน แล้วก็หน่วยงานภายนอกด้วย รวมถึงงานพื้นฐานแต่สำคัญมาก ๆ อย่างงานเลขานุการของกลุ่มนิเทศเอง แล้วก็งานสารบัญที่เป็นระบบเอกสารทั้งหมด ซึ่งอันนี้ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการทำงานราชการเลยนะคะ
ฟังดูแล้วบทบาทหน้าที่ของกลุ่มนิเทศนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แล้วก็ครอบคลุมกว้างมากตั้งแต่เรื่องวิชาการจัดจ๋าอย่างหลักสูตรการวัดผล ไปจนถึงเรื่องบริหารจัดการ การประสานงาน แม้แต่งานเอกสาร อะไรคือกลไกที่คู่มือนี้วางไว้ครับ เพื่อให้การทำงานที่มันหลากหลายละเอียดอ่อนขนาดนี้ มันเดินหน้าไปได้อย่างเป็นระบบแล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ ครับ
หัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่การออกแบบกระบวนการทำงานที่ชัดเจนนะคะ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นว่าคู่มือนี้มันมาจากการปรับโครงสร้างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นในแต่ละหัวข้อภารกิจ เช่น เรื่องหลักสูตร เรื่องวัดผล เรื่องนิเทศเนี่ย เขาจะมีการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติงาน ซึ่งมักจะอยู่ในข้อ 5 ของแต่ละหัวข้อ ไว้อย่างเป็นลำดับขั้นเลยค่ะ ตั้งแต่ต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนนะ วางแผนยังไง ดำเนินการจริงยังไง นิเทศติดตามยังไง สรุปผลยังไง รายงานผลยังไง คือมันมี step ของมันอยู่ค่ะ
ครับ
ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลย แม้จะดูเป็นงานหลังบ้านนะคะ คืองานสารบัญที่อยู่ในข้อซอค่ะ คู่มือลงรายละเอียดขั้นตอนชัดเจนมาก ตั้งแต่การร่างหนังสือ การรับส่ง การจัดเก็บ การยืม จนถึงการทำลายเอกสารราชการทั้งที่เป็นกระดาษทั้งอิเล็กทรอนิกส์ คือกำหนดเป็นมาตรฐานให้สพททุกเขตปฏิบัติเหมือนกันเลย
อ๋อ มีมาตรฐานกลางเลย
ใช่ค่ะ เพื่อให้การจัดการเอกสารมันเป็นระบบตรวจสอบได้ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ
อืม
นอกจากเรื่องขั้นตอนปฏิบัติงานแล้ว อีกส่วนที่สำคัญก็คือกรอบกฎหมายและโครงสร้างที่รองรับค่ะ ในภาคผนวกของคู่มือเนี่ยจะมีการอ้างอิงถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกาศกระทรวงต่างๆ คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานชุดต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นฐานอำนาจ แล้วก็เป็นโครงสร้างให้การทำงานทั้งหมดนี้ มันเป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบตามแบบแผนนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าคู่มือนี้ไม่ใช่แค่บอกแนวคิดกว้างๆ แต่พยายามจะเป็นเหมือนพิมพ์เขียวการปฏิบัติงานที่ละเอียดมากๆ เพื่อสร้างมาตรฐาน สร้างแนวทางที่ชัดเจนให้กับเจ้าหน้าที่กลุ่มนิเทศทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ พยายามจะเป็นอย่างนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า จากที่เราคุยเจาะลึกคู่มือกลุ่มนิเทศฉบับปรับปรุงนี้กันมา เราเห็นความพยายามของภาครัฐนะ ในการสร้างกลไกที่มันดูเป็นระบบมากขึ้น เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีกลุ่มนิเทศนี่แหละ เป็นเหมือนหน่วยปฏิบัติการสำคัญในระดับพื้นที่ ที่จะเชื่อมโยงนโยบายจากส่วนกลางลงไปสู่การปฏิบัติจริงในโรงเรียน
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องพัฒนาหลักสูตรที่พยายามให้เข้ากับท้องถิ่น การวัดผลที่หลากหลาย ระบบประกันคุณภาพ การลงไปนิเทศช่วยเหลือ หรือแม้แต่งานธุรการให้เป็นระบบ
ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด
ถามที่น่าคิดต่อก็คือ ไอ้กลไกที่ออกแบบมาอย่างละเอียดบนหน้ากระดาษแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ในบริบทที่มันหลากหลาย แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดมากมายของพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศได้มากน้อยแค่ไหน ความพยายามจะสร้างสมดุลระหว่างมาตรฐานกลาง กับการปรับให้เข้ากับท้องถิ่น หรือระหว่างการสนับสนุนกับการควบคุมเนี่ย มันจะสำเร็จผลในทางปฏิบัติได้อย่างไง
ใช่เลยค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดที่มันอยู่นอกเหนือตัวอักษรในคู่มือเลยนะคะ เราเห็นความตั้งใจในการออกแบบกระบวนการที่มันดูซับซ้อนครอบคลุม ทั้งการกำหนดมาตรฐานกลาง อย่างการประเมินระดับชาติ แล้วก็การเปิดพื้นที่ให้ท้องถิ่นอย่างกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น หรือการนิเทศตามสภาพปัญหา แต่ความท้าทายที่แท้จริง แล้วก็เป็นความท้าทายที่ต่อเนื่องเลยก็คือ การแปลแนวปฏิบัติอันละเอียดถี่ถ้วนพวกเนี้ยให้มันกลายเป็นการปฏิบัติจริงที่มีความหมายนะคะ แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้จริง ๆ ในห้องเรียนทุกแห่งทั่วประเทศ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันมหาศาลเลย ทั้งเรื่องทับทรัพย์ บริบทสังคม ความพร้อมของครูของผู้บริหาร
จริงครับ ความหลากหลายนี่เป็นโจทย์ใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ประเด็นที่น่าจะชวนให้เราคิดกันต่อก็คือ ไอ้ช่องว่างระหว่างพิมพ์เขียวในคู่มือ กับความเป็นจริงหน้างานเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง อุปสรรคที่แท้จริงในการนำคู่มือไปใช้อยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วเราจะสามารถลดช่องว่างนั้น เพื่อให้กลไกที่อุตส่าห์ออกแบบมาอย่างดีนี้ มันสามารถส่งผลไปถึงคุณภาพการเรียนรู้ของเด็ก ๆ ได้อย่างเต็มศักยภาพจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง นี่คือคำถามใหญ่ที่คงต้องรอการหาคำตอบในการปฏิบัติจริงกันต่อไปค่ะ
ครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ